สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุคนนะคะ พี่น้องจ้า มื้อนี้สาวแอลมาแต่เว้นแน่บ่ได้มาดึกซุมื้อสิมา สองสามทุ่มนะคะ พี่น้องจ้ามื้อนี้สิเฮ็ดคลิปแต่เว้นแน่จักหน่อยนะคะกะจันพี่น้องทุกคนสิบ่เห็นคลิปนี้นะคะ พี่น้องจ้า ผู้ใดเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปของคลิปสาวแอลนะคะ พี่น้องจ๋ากดให้แน่เด้อพี่น้องคะเป็นจังไดแน่มื้อนี้มีโซคือสาวแอลบ่สาวแอล มานนะคะมื้อนี้บนล่างนะคะ พี่น้องจ๋ามื้อนี้สาวแอลสิเอา ตัวนี้มาโชว์พี่โซน้องเบิ่งนะคะ ว่ามันเข้าอีหลีเด้อสถิติที่สาวแอลเฮ็ดมายังบ่พลาดจักงวดเลยนะคะ พี่น้องจ๋ายังไม่เคยพลาดนะคะบ่หลุด โอเคบ่ยังบ่หลุดเลขหลายโตก็จริง ยังบ่หลุด แต่อนาคตต่อๆไปกะสาวแอลก็ขอให้มัน เข้าซุงวดนะคะ พี่น้องจ๋ามาชมกันเลยนะคะ มาชมกันเลยเนาะ นี่นะคะ พี่น้องจ๋าอย่าติว่ามันหกแหน่จักหน่อยเด้อลูกชายสาวแอลเพิ่นเอาปากกาไปขีดเนาะเพิ่นลักไปเล่นนะคะ สาวแอลเอาพับไว้เพิ่นละลักไปเล่นเอาปากกาแม่ขีดนะคะ พี่น้องจ๋าขอโทษขออภัยในความบ่เรียบร้อยนะคะ ชุดเด่นที่สาวแอลได้วงกลมไว้นะคะ มีแปดชุดนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับคนทุนหน่อย นั่นมีสี่ตัวตัวนี้สาวแอลจับให้บ่ถูกเนาะสี่ตัวนี้นะคะ แต่ว่าอีกสี่ตัวน่ะ ข้างบนน่ะที่เหลือน่ะ เข่าจ้าเข่าสองแปดลางเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปสาวแอลผู้ใด มักกะสิถูกนะคะ พี่น้องจ๋าสาวแอลก็ยังถูกเนาะดีใจแฮงพี่น้องจ๋าแบบเลขออกแล้วโอ้ยดีใจดีใจคักดีใจแน่สาวแอลถูกบนล่างนะคะ พี่น้องจ๋าคลิปต่อๆไปสาวแอลก็สิเอาตัวเลขแนวทางมาวางอีกนะคะ อย่าจ่มอย่าด่ามานะคะ ว่าเลขมันหลายตัวคันคนสิให้หลายตัวค่ะมันบ่ถูกมันก็บ่ถูกนะคะ พี่น้องจ๋าคันคนสิให้หลายตัวมันก็ถูกนะคะ พี่น้องจ๋าให้หลายตัวบ่ถูกกับให้หลายตัวแล้วถูกให้หลายตัวถูกแล้วมันสิดีกว่าบ่จ๊ะพี่น้องจ๋าอย่าด่ามาเด้อคันผู้ใดบ่มักก็กดผ่านจ้าต้องขอโทษขออภัยเนาะสาวแอลเฮ็ดแนวทางไว้มันหลายตัวสาวแอลมั่นใจตัวใดสาวแอลก็วงกลมตัวนั้นนะคะ พี่น้องจ๋ามั่นใจสองตัวก็วงกลมสองตัวมั่นใจแปดตัวก็วงกลมแปดตัวเนาะ อย่าว่ากันนะคะ พี่น้องจ๋ายังบ่เคยหลุดนะคะ แนวทางสาวแอลยังบ่เคยหลุดนะคะ พี่น้องจ๋า ถึงว่าสิมาลงแค่ อ่างวดวันที่สิบหกเมื่อกี้นี่กับงวดวันที่หนึ่งนี่แค่สอง อ่าแค่สองคลิปนะคะ แต่ว่ามันก็เข้านะคะ พี่น้องจ๋างวดก่อนเข้าห้าเจ็ดงวดนี้เข้าสองแปดนะคะ พี่น้องจ๋า เต็มเต็มเลยจ้า ผู้ใดถืกสาวแอลก็ดีใจ ดีใจนำนะคะ มาเบิ่งชุดต่อไปนะคะ พี่น้องจ๋ามาเบิ่งชุดต่อไปเนาะ ชุดต่อไปผู้ใดจำได้แน่คะชุดนี้ชุดแนวทางของคนดวงดีนะคะ พี่น้องจ๋างวดนี้มาสามชุดนะคะ สามชุดเข้าห้าแปดตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าห้าแปดตรงๆนะคะ งวดก่อนเข้าห้าเจ็ดตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋าชุดนี้จะมีหน่อยชุดนะคะ ชุดนี้ก็ยังไม่เคยหลุดนะจ๊ะอันนี้ยังไม่เคยหลุดที่สาวแอลลงมาก็ยังไม่เคยหลุดแต่สถิติย้อนหลังกะ ก็ยังบ่มีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าแต่ก่อนหน้าที่สาวแอลจะมา พ้อสาวแอลก็ยังบ่ได้รู้เนาะว่าหลุดคือบ่หลุดแต่ที่สาวแอลเห็นมาก็คือยังบ่หลุดนะคะ พี่น้องจ๋า เอาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ เดี๋ยวสิว่า อ่าคนที่บ่เห็นคลิปสาวแอลเนาะสิว่าเฮ้ยเลขออกแล้วก็มาลงบ่แม่นเดะจ้าผู้ใดถูกใจในคลิปนี้นะคะ พี่น้องจ๋าถูกใจเลขของสาวแอลเนาะ คันถูกใจก็กดติดตามให้สาวแอลแหน่เด้อผู้ใดยังบ่ได้กดติดตามยังบ่ได้กดกระดิ่งนะคะ พี่น้องจ๋ากดแชร์กดไลค์ให้สาวแอลนำแน่สาวแอลหาก็เปิดช่องใหม่นะคะ อยากเอาแนวทางมาแบ่งปันพี่แบ่งปันน้องแบ่งปัน เอฟ ซี ทุกคนนะคะ เพื่อทุกคนอยากมีโชคแหน่จักหน่อยมีเลขดักใดก็ให้จับใส่สูตรของสาวแอลได้เลยนะคะ มีคือจังงวดนี้นะคะ อ่ามักหลักแปดหรือมักหลักสองนะคะ ก็ให้เขาไปเบิ่งหลักแปดหลักสองของสาวแอลว่ามันติดหยังนะคะ ถ้าติดตัวนั้นก็คือให้เน้นให้เจาะเลยจ้าผู้ใดมีหลักใส่นะคะ อันนี้เป็นสูตรเป็นสูตรของสาวแอลนะคะ ซึ่งสาวแอลก็บ่ได้จับหลักว่าสิเอาหลักใดก็คือ มันเป็นสูตรมาเพราะมันมีหลักมาสาวแอลมักตัวใดสาวแอลก็วงกลมให้ตัวนั้นนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับผู้ใดมีโชคกะ อ่าดีใจนำนะคะ พี่น้องจ๋าคลิปนี้กะ ถ่ายคลิปนี้กะ อยากบอกว่าเดี๋ยวคลิปหน้าสาวแอลสิเอา เน้นตัวเลข